สวัสดีครับผม วันนี้อาแมนกินเที่ยว Channel นะครับ มาเยือนถึงที่ บุรีรัมย์นะครับ อำเภอ เมืองบุรีรัมย์นะครับผมนะวันนี้เรามาอยู่ที่หลังสถานี รถไฟนะครับ เขาล่ำลือกันนะครับว่าลูกชิ้นยืนกินนะ นี่ อยู่สถาน หลังสถานีรถไฟบุรีรัมย์นี่เองครับ เดี๋ยววันนี้จะลองบุกเข้าไป ดีกว่านะครับว่า ข้างในเขามีอะไรบ้างครับ นู่นนะครับก็จะเป็นตลาด เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า เดี๋ยวเราจะเลือกจริงๆมีหลากหลายร้านนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามา ชมก็เลือกร้านได้เลยนะครับร้านหนึ่ง หลายร้านให้เราเลือกนะครับ อยากจะชิมร้านไหนหรืออะไรยังไงก็ เดี๋ยวเรามานี่ครับ วันนี้ขอเลือกร้านนี้ก่อน ชื่อร้าน ป้านีนะครับ ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ นะครับ อ๋อดู เดี๋ยวเราต้อง
มี300 บาทค่ะ
อันนี้เป็นในตู้อุ้ย ร้านป้านี
โอเคสแกนด้านหน้าเลยค่ะ
มีด้วยนะครับ ได้ถ้วยมา2ถ้วย นี่ก็โชว์ไว้หน้าร้าน นะครับแล้วก็มีลูกชิ้นที่แช่ อันนี้สำหรับซื้อไปกลับบ้านใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็มีหลาย มีไส้กรอก เกี๊ยวนะครับ อันนี้เป็นเนื้อ มีหลากหลายนี่กำลังทอด เดี๋ยวเราไปดูในเตาดีกว่าดูทอดกัน
ขอทำตรงนี้นิดนึงนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ เอาไหนคะ
กำลังทอด
เอาน้ำใส่ถุงเลยไหมคะใส่ถ้วย
ด้วยครับ
ใส่ถ้วยแต่ไม่ราดน้ำจิ้มนะ
แยก
แยก
น้ำจิ้มนะครับมีให้เลือก 3รสเลยนะครับ1
เอารวมไหมคะ
2 3ครับมีหอยจ้อแล้วก็มีน้ำจิ้มให้เลือกซื้อกลับบ้านได้ด้วย
40นะคะ
นะครับ ร้านป้านีนี้ขายมากี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่ 2525นะคะ 25
2,525 โอ้โหยังไม่เกิดเลย เกิด26นะ
ชุดละ100
ถือว่านานมากนะครับเดี๋ยววันนี้ เรามาอุดหนุน เดี๋ยวเราต้องรอคิวนะครับ
อันนี้ของผม
อันนี้เอาน้ำจิ้มอะไรคะ
นี่ของผม
ผมขอใส่พริกข้าวได้ไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะ ตัวนี้น้ำจิ้มอะไรคะ
อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ
เอาดั้งเดิม
ทอดนี่
ผมเอาน้ำจิ้มดั้งเดิมนะครับ
น่ากินนะครับ เนาะ
แอน โอ้ยปล่อยให้มันแห้ง
80 บาทค่ะ น้ำจิ้มอะไรคะพี่ขอพี่สดดั้งเดิม
นี่นะ
น้ำจิ้มอะไรคะพี่ขอ
ดั้งเดิมครับ
ร้านนี้คะ
ราดไปเลยดีกว่า
อยู่หลังสถานีรถไฟบุรีรัมย์นะครับ อันนี้เป็นลูกชิ้นยืนกินป้านีเราเลือกที่ร้านนี้จริงๆมีหลายร้านนะให้เลือกแต่ว่าวันนี้เราเลือกร้านนี้ก่อนนะครับ จริงๆมีหลายร้านให้เลือกเลย
ไอ้ลูกชิ้นไม่ออก
อยากทานร้านไหนกินร้านไหนก็ เลือกได้เลยข้างหลังจะมี เหมือนกับให้ซื้อกลับบ้านก็ได้นะครับ
ข้างหน้าก็มีค่ะ
นี่นะเรากำลังคนเลยนะนี่เป็นไงครับลูกชิ้นร้าน
7 ไม้ยี่ค่ะ
นี่นะเมื่อกี้ยังเห็นเล็กๆอยู่เลย เข้ามาแล้วครับ
ได้แล้วค่ะ
เอากลับบ้านชุดละ100
ค่ะ ได้
สองชุด
สองชุดเอาผสมนะคะ เอาหมูล้วนตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะจะมีแต่ผสม
อันนี้มีชุดเขาเรียกมีชุดเล็กชุดใหญ่
หมูผสมฮอทดอก
เราจะเอาชุดเล็กกับชุดใหญ่
ได้ค่ะรับอันนี้ก่อนนะคะ240เอาดั้งเดิมนะคะพี่
ครับดั้งเดิมครับ
80 บาทค่ะ
เลือกเป็นไม้เลือกเป็นไม้ได้ นี่ดูน้ำจิ้มเป็นไง
เอาอ๋อ
มีพริกเผานี่พริกสดที่ดั้งเดิม
ลูกชิ้นปลาอันนู้นได้ไหมที่มีผสมอ่ะ
ไม่ใช่ปลาค่ะหมู
อันขาวๆ
นี่พริกเผา
หมูค่ะไม่ใช่ปลา
พริกสดอันนี้
อันนี้อ่ะ
เนื้อค่ะ
ดั้งเดิม
อันนี้ได้แล้วค่ะ
เนื้อเหรอ
ค่ะ
กำลังแทงเสียบไม้กันเลยนี่ครับ
ขอบคุณนะคะ อันนี้ราดเลยไหมคะของใครคะ
เอาหมู
เดี๋ยวเราจะเอา
เอาหมูสองถุง
อันนี้เนื้อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เนื้อค่ะ
อันนี้ปลา
หมูค่ะตัวนี้
หมูมันหมดนะคะ
เอาหมู สองไม้
ฮะ
หมูหมดค่ะ
เหลือถุงเดียวเหรอ
นี่ค่ะหมูร้อนๆนี่ค่ะ
อันนี้มันไม่ได้ซีนมันพองแล้วค่ะ
นี่ครับ
อันนี้ราดเลยนะคะ
แล้วก็นี่ครับ
ไม่เป็นไรหรอกเอาได้บ้าง
ต้องใส่ในนี้ใช่ไหมครับ
เอาไม่เอาก็ถามก็บอกเขาก็ได้เดี๋ยวมึงจะรู้แล้วก็ไปกินใกล้ๆนี่
เอาเกี๊ยวกี่ไม้ เอากี่ไม้ดีเกี๊ยว เอาไป6ไม้แล้วกันครับ
แต่ก่อนก็ไม่เราก็ไม่เห็นในซีนเลย ยังขายได้
น้ำจิ้มอะไรคะ
แล้วก็นี่
เอาน้ำจิ้มสูตรดั้งเดิมครับ
ไส้กรอก
สมัยก่อนนี่ก็ไม่ต้องซีนหรอกมัดถุงเรา
มีไส้กรอกด้วยนะ ตากล้องบอกให้เอาไส้กรอกนี้ด้วยครับ เนี่ย
จัดไป
นี่ เดี๋ยวต้องไปยืนกินนะครับ เขาห้ามนั่งกิน นี่ไงเสียบกันเป็นไงดู สมัยก่อนนี่คือเสียบไม่ต้องใช้ขี้คีบใช่ไหมครับ ช่วงหลัง
ใช่ ใช่หมดเลยค่ะ ไม่ใช่จะเอาอะไรจับคะร้อนตายสิ
ๆนี่ครับ
แต่ได้
เรามาได้จังหวะตอนทอดพอดีเลยนะครับได้เก็บภาพสวยๆ
380ค่ะ
นี่เป็นไงนี่ อันนี้
อันนี้ราดไหมคะ
ลุงเหน่ง ไก่ทอดน้ำปลา ที่ร้านเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกบุกมา นี่มาซื้อถึงที่นี่เลย
กรอบไม่มีนะคะพี่
อันนี้เอาน้ำจิ้มราด
นานค่ะต้องมันเต็มกระทะอยู่ของไม่ทันค่ะ
เอาได้แล้ว
เอาฮอทดอกกับแดง
1,620 บาทค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ของพี่ค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นลูกชิ้นยืนกินครับ
ก็เมื่อก่อนเขาก็ยืนกินไง
เมื่อก่อนยืนกิน
เพราะโควิดมันมาเขาก็เลยเลิกยืนกินไง
ของพี่ใส่ถ้วยใส่ถุงคะ
หยุดก่อน
ห้ามนั่ง
ก็ต้องรอให้โควิดมันหาย
อันนี้สองอัน
อันนี้
ก่อน
นะคะ
คือป้านีใช่ไหมครับ
ใช่
อันไหนของพี่คะ
โอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับนี่คือป้านีเมื่อกี้
จ้า
อันนี้
ถาม
จ้า
ของพี่ใส่ถ้วยใส่ถุงคะ
เพราะว่าโควิดมาเขาก็เลยเลิกยืนกินกัน
ใส่ถ้วยนะครับ
ต้องรอให้โควิดหายก่อนถึงจะได้ยืนกิน
ครับ วันนี้ช่องอาแมนกินเที่ยว Channel นะครับบุกมาถึง บุรีรัมย์อำเภอเมืองก็เลย ที่นี่เขาว่ากระแส ก็เลยว่าขอมาเก็บภาพ
อันนี้มาจากเรามาจากประจวบเพื่อมากินลูกชิ้น
ใช่ น้ำจิ้มนี่คือได้ทั้ง3รสเลยหรือเปล่าหรือว่าต้องเลือกรสใดรสหนึ่ง
ได้ค่ะถ้าพี่ราดเดี๋ยวหนูจะแบ่งเป็นสามถ้วยให้
ได้ค่ะ
อ๋อ
ถ้าพี่จะเอาสาม
จะแบ่งเป็น3ถ้วยใช่
เอาแต่หมู20 บาท20
มีของเด็ก
ราดหรือแยกคะ
ไม้หนึ่งไม่ต้อง
แยกค่ะอันนี้นะคะ
ใช่ครับ
เอาน้ำจิ้มอะไรคะ
นี่
ผสมกันเลย พี่ขาวว่าดั้งเดิมไหมคะ
ถ้วยรางวัลนั้นของร้านป้านีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ได้รางวัลอะไรฮะเล่าให้ฟังหน่อย
น้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มค่ะสองปีซ้อนค่ะ
อ๋อเรื่องน้ำจิ้มเด็ดนะครับ
ใช่ใช่จ้ะ
ร้านป้านีเปิดตั้งแต่กี่โมงครับ ตรงนี้
3-4 โมงเช้า
3-4 โมงเช้าปิด ก็เรื่อยๆ
1 ทุ่ม1 ทุ่มอ่ะ
มีวันหยุดไหมครับ
แล้วเราจะหยุด
อ๋อ แล้วแต่เราจะหยุด
ฝากร้าน ป้านีด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้ามาก็
แวะมานี่เลย
สถานีรถไฟบุรีรัมย์
ค่ะ
แวะเข้ามาร้านป้านีได้นะคะป้านีใจดี
ค่ะ
เราเพิ่ง
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ไม่ได้นัดหมายนะ เพิ่งเข้ามาขอป้านีถ่ายเมื่อกี้เนี่ยครับพอมาถึงก็ขอถ่ายเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ มาจากไหนคะเนี่ย
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
โอ้มาจากประจวบนู่นน่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ติดไอ้นู่นเลยเนี่ยติดภาคใต้เลยเนี่ยใช่ไหมลูก
ค่ะ
ใช่
อะไรนะคะ
ติดภาคใต้เลยใช่
ใช่ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ไหม มันเป็น เหมือนที่ว่ากำลังจะเข้า
ภาค
เอาผักใส่ไปในถ้วยเลยไหมคะ
ภาคใต้ภาคใต้
มัน
เอาผักใส่
ตอน
จะเข้า
ไปในถ้วยไหมคะ
ล่าง
ผัก
เออ
ได้เลยครับ
ภาคใต้ตอนล่าง
หรือแยก
ผักก็ให้พี่เขาไปถุงหนึ่งก็ได้
เออเนี่ย
แยกก็ได้
อันนี้ก็ใส่ถุงถุงนี้เข้าไป
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
กึ่งกึ่งภาคกลางกับภาคใต้อะค่ะ
เออก็มันกึ่งกันไง
แต่ จังหวัดประจวบนี่จะพูดใต้ไม่ได้นะ
อันนี้อ้าไม่ทอนตังค์
นอกจากว่าไปทางบางสะพานก็จะพูดได้
ทอน900 มานี่
ใช่
ทอน900
จะออกเนอเนอ
คือว่ามันกึ่งกันเนาะ
ใช่ค่ะ
มันกึ่งกัน
นี่นะครับ ดูน้ำจิ้มปานีนี่สามารถซื้อกลับบ้านได้เลยนะครับเอาไปกินที่บ้านเขาจะแบ่งให้เป็นขวด
ลอง ลองอันไหนอร่อยก็ เอานั้น
แบงค์ตอนละนี่ แบงค์500ตอนนี้ตอนอะไรยัง
น้ำจิ้มของป้านีนี่เขามีรางวัลการันตีด้วย นี่ไปดูถ้วยนี่
เดี๋ยวขอแลกแบงค์ 500 ก่อน
ถ้วยรางวัล น้ำจิ้มยอดเยี่ยมปี 2562 อันนี้น่าจะเป็นครั้งที่หนึ่งว่าอันนี้ครั้งที่สอง อันนี้ชิงแชมป์โลกนะครับ อ๋อเทศกาลยืนกิน ชิงแชมป์โลกใครยืนนานที่สุด อันนี้เล่นมุกนะครับ ในกระทะ
เสียบไม่ได้หยุด
ทอนเท่าไหร่ เอาสิ
ทอน 900ได้ทัน
900 ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
โอเค วันนี้เราไม่รบกวนป้านีนะครับรบกวนเวลาแค่นี้
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะ ฝากช่องด้วยนะครับอาแมนกินเที่ยว Channel นะครับ
เดี๋ยวเราไปกินต่อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ใครแวะมาหลังสถานีรถไฟบุรีรัมย์ก็แวะมาร้านป้านี
ร้านป้านีนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค สวัสดีครับ
ค่ะ